ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฒ่าแก่ท่านคิดว่าข้าต้องการบ่าวรับใช้ไปทำอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะแน่นอนว่าข้าต้องการผู้คุ้มกันหญิงสาวเอาไว้รับรองความปลอดภัยแต่ข้าก็ต้องการให้คนคุ้มกันของข้ามีความอ่อนโยนและพูดเล่นกันได้ นายน้อยเฉินก่อนอื่นข้าต้องบอกก่อนว่าหญิงสาวที่ข้าติดต่อมามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่นางไม่ใช่หญิงสาวที่มีความอ่อนโยนและเท่าที่ข้าได้พูดคุยกับนางก็คิดว่านางค่อนข้างเยือกเย็นและไม่ควรรับงานเป็นผู้คุ้มกันเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นมือสังหารอีกด้วย เฒ่าแก่ร่างท้วมไม่ได้พูดล้อเล่นเพราะหากว่าเฉินเซี่ยงทำรุ่มร่ามใส่ผู้เชี่ยวชาญหญิงนางนี้เขาก็สมควรถูกทำร้ายเอาง่ายๆปัจจุบันเฒ่าแก่ร่างท้วมมองว่าเฉินเซี่ยงมีสถานะสูงมากหากถูกหญิงสาวคนดังกล่าวทำร้ายในโรงเตี๊ยมวังมังกรเฒ่าแก่ร่างท้วมก็จำเป็นต้องรับผิดชอบ ปัจจุบันนางอยู่ในโรงเตี๊ยมวังมังกรใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามยามนี้เขาค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับหญิงสาวนางนี้และต้องการพบเจอนางในทันที ใช่เอาเป็นว่าข้าจะพานางขึ้นไปพบท่าน แต่ท่านจะต้องสุภาพกับนางเข้าใจที่ข้าพูดใช่หรือไม่ เฒ่าแก่ร่างท้วมเน้นย้ำอย่างเป็นกังวล ข้ารู้แล้วน่ารับรองว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าว หลังจากนั้นไม่นานเฒ่าแก่ร่างท้วมก็เคาะประตูทางเข้าชั้นที่พักของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเดินไปเปิดประตูครั้นจึงพบเห็นเฒ่าแก่ร่างท้วมมาพร้อมกับหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง หญิงสาวนางนี้สวมหน้ากากสีขาวปิดบังใบหน้าทว่าดวงตาของนางเปี่ยมไปด้วยจิตสังหารแต่ถึงกระนั้นเฉินเซี่ยงก็ยังรู้สึกว่าดวงตาของนางมีความงดงามเป็นอย่างมาก สามารถกล่าวได้ว่าดวงตาของนางสร้างอารมณ์ซับซ้อนให้แก่ผู้คนที่พบเห็นเพราะมันมีความงดงามดึงดูดสายตาแต่อีกแง่หนึ่งมันสร้างความหวั่นเกรงจนผู้พบเห็นไม่กล้าสบตาเป็นเวลานาน นอกจากดวงตาที่งดงามแล้วหญิงสาวนางนี้ยังมีรูปร่างที่เร้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดรัดรูปสีดำที่นางสวมใส่ซึ่งมันทำให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งได้อย่างชัดเจน เฉินเซี่ยงพิจารณาว่าต่อให้ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากจะไม่ได้โดดเด่นแต่ด้วยดวงตากับสัดส่วนของนางย่อมถือเป็นหญิงสาวที่งดงามอย่างยิ่งแล้ว นอกจากนี้เขายังคิดว่าหญิงสาวที่งดงามแต่อวดดีอย่างฟูยูหยาไม่ได้มีความน่าสนใจหากเปรียบเทียบกับหญิงสาวเบื้องหน้า นายน้อยเฉินนี่คือปรมาจารย์เป่ย เฒ่าแก่ร่างท้วมกล่าวแนะนำด้วยรอยยิ้มเชิญปรมาจารย์เป่ยเข้าไปพูดคุยกันข้างในก่อน หญิงสาวพยักหน้าครั้นจึงเดินตามเฒ่าแก่ร่างท้วมเข้าไปนั่งที่โต๊ะรับแขก เฉินเซี่ยงอย่างนั้นหรือ หญิงสาวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ใช่แล้วเป็นข้าเอง เฉินเซี่ยงพยักหน้า ปัจจุบันเจ้ามีอายุเท่าไหร่ นางถามต่อ14 ปี เฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวอายุของข้าเกี่ยวอะไรกับการรับงานผู้คุ้มกันอย่างนั้นหรือ หญิงสาวนางนั้นไม่กล่าวตอบ นางนำอุปกรณ์บางอย่างออกมาวางบนโต๊ะครั้นจึงกล่าวว่าเจ้าต้องยืนยันเรื่องอายุด้วยอุปกรณ์ตรวจสอบนี้ เฒ่าแก่ร่างท้วมรีบกล่าวขึ้นทันทีว่านายน้อยเฉินปรมาจารย์เป่ยเพียงต้องการรู้อายุที่แท้จริงของท่าน นางไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง เฉินเซี่ยงพยักหน้าเนิบๆครั้นจึงวางมือลงบนอุปกรณ์ตรวจสอบอายุ และแล้วอุปกรณ์ตรวจสอบก็แสดงตัวเลข14หน่วยยืนยันว่าเฉินเซี่ยงมีอายุ14ปีจริงๆเมื่อเห็นปรมาจารย์เป่ยพยักหน้าเฉินเซี่ยงก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าข้าเตรียมผลไม้เหล่านี้ไว้จัดเลี้ยงท่านทั้งสองไม่จำเป็นต้องเกรงใจสามารถเลือกทานได้ตามสะดวก ขอบคุณสำหรับน้ำใจ ปรมาจารย์เป่ยพยักหน้าก่อนจะถอดหน้ากากวางลงบนโต๊ะ และแล้วเฉินเซี่ยงกับเฒ่าแก่ก็ต้องตกตะลึงตาค้างเนื่องจากปรมาจารย์เป่ยมีหน้าตาที่งดงามเข้าขั้นเลอโฉม หน้าตาของปรมาจารย์เป่ยให้อารมณ์ของหญิงสาวที่อ่อนหวานแตกต่างจากบุคลิกอันเยือกเย็นอย่างสิ้นเชิง แม้ใบหน้าอ่อนหวานของปรมาจารย์เป่ยจะเป็นสิ่งชวนให้หลงไหลทว่าดวงตาอันเปี่ยมล้นจิตสังหารเป็นสิ่งที่ข่มขู่สายตาเฉินเซี่ยงกับเฒ่าแก่เอาไว้ไม่ให้จดจ้องใบหน้าของนางเป็นเวลานาน ปรมาจารย์เป่ยหยิบผลไม้มารับประทานในระหว่างนั้นเฒ่าร่างท้วมก็ได้ส่งสายตาให้แก่เฉินเซี่ยงบอกเป็นในให้เขาเข้าประเด็นการเจรจา พี่สาวหากท่านจะรับงานคุ้มกันข้าท่านต้องการค่าตอบแทนอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ปีละ200ล้านมุกนภาแต่เจ้าจะต้องจ้างวานข้าเป็นสัญญา5ปี ปรมาจารย์เป่ยกล่าว นอกจากนี้ข้ายังมีเงื่อนไขอื่นโดยที่เจ้าไม่สามารถปฏิเสธได้ ข้าคิดว่าราคาค่อนข้างสูงเฉินเซี่ยงกล่าวก่อนจะหันไปมองหน้าเฒ่าแก่ร่างท้วม ปรมาจารย์เป่ยราคานี้ถือว่าสูงจริงๆเพราะปกติแล้วผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนประจำขุมกำลังต่างๆมักได้รับเบี้ยเลี้ยงปีละประมาณ10ล้านมุกนภาเฒ่าแก่ร่างท้วมกล่าว ผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนที่สังกัดในขุมกำลังต่างๆมีอิสระที่จะหารายได้เพิ่มเติมนั่นหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนทุกคนจะมีรายได้มากกว่าปีละ10ล้านมุกนภาปรมาจารย์เป่ยกล่าวเฒ่าแก่ท่านสมควรรู้เรื่องนี้ดีกว่าข้าและที่สำคัญข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญจุนเซียนที่สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนได้ ประเด็นนี้จะพิสูจน์ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ใช่เรื่องยากเจ้าแค่หาผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนมาสู้กับข้าเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะพิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ นางกล่าวด้วยความมั่นใจ เฉินเซี่ยงรู้สึกว่านางกล่าวได้อย่างฉะฉานและด้วยบุคลิกภายนอกของนางก็ทำให้เขารู้สึกว่านางแข็งแกร่งกว่าผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนจริงๆเป็นอันตกลงข้าจะจ้างท่านปีละ200ล้านมุกนภาโดยเป็นสัญญาระยะยาว5ปี เฉินเซี่ยงกล่าวเขามีมุกนภากว่า 20,000 ล้านดวง ฉะนั้นการจ้างวานผู้คุ้มกันเป็นเวลา5ปีในราคา 1,000 ล้านมุกนภาจึงไม่ทำให้ทุนทรัพย์ของเขาร่อยหรอลงอย่างไรนัก นอกจากนี้เขายังมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มเติมด้วยการกลั่นปรุงเม็ดยาขาย ข้ายังมีเงื่อนไขสำคัญโดยที่เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแม้เจ้าจะไม่ต้องการจ้างข้าแล้วก็ตามที ปรมาจารย์เป่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เงื่อนไขนั้นคืออะไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างงงงันเป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามดูจริงจังกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ นับแต่นี้ไปเจ้าห้ามใช้ชื่อเฉินเซี่ยงเจ้าสามารถใช้ชื่อว่าเซี่ยงเฉินหรืออื่นๆได้ตามต้องการแต่ห้ามใช้ชื่อว่าเฉินเซี่ยง ปรมาจารย์เป่ยกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเข้าใจที่ข้าพูดใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงรู้สึกงงงันเป็นอย่างมากข้าเข้าใจแต่ข้าสงสัยว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้ไม่ได้ เรื่องนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เอาเป็นว่าหลังจากนี้เจ้าห้ามใช้ชื่อเฉินเซี่ยงอีกต่อไป กล่าวจบนางก็ลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีข่มขู่รับปากกับข้าเสีย สีหน้าของเฒ่าแก่ร่างท้วมเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคนเขาหยิบยันเซียนออกมาเป็นจำนวนมากครั้นจึงกล่าวว่าปรมาจารย์เป่ยท่านควรพินิจดูอย่างถี่ถ้วนอย่าลืมว่าท่านกำลังอยู่ในพื้นที่ของนิกายต้ากวนหากท่านลงมือกับนายน้อยเฉิน ก็เห็นทีจะไม่ได้กลับออกจากที่นี่ ตราบใดที่เขารับปากว่าจะไม่ใช้ชื่อเฉินเซี่ยงข้าก็จะไม่ลงมือกับเขา ปรมาจารย์เป่ยกล่าวขณะที่ยังคงมองเขม็งเฉินเซี่ยงอันที่จริงข้าไม่ได้ต้องการจะลงมือแต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับเจ้า เฉินเซี่ยงใช้ทักษะจิตทิพย์ตรวจสอบหญิงสาวที่กำลังข่มขู่ตนก็พบว่านางเป็นคนที่มีจิตใจดีมากแต่แล้วไฉนนางถึงอาละวาดเช่นนี้ ข้าต้องการรู้เหตุผลหากเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้ข้าก็จะเปลี่ยนชื่อของตนเอง เฉินเซี่ยงกล่าว เหตุผลก็คือเจ้าไม่คู่ควรกับชื่อนี้ ในอดีตมีบุคคลที่ใช้ชื่อนี้และถึงแม้เขาอาจจะแตกดับไปนานแล้วแต่เขายังคงอยู่ในความทรงจำของข้าเสมอมา ปรมาจารย์เป่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขังแต่ทว่าดวงตาคู่งามกลับฉายแววโศกเศร้า จิตใจของเฉินเซี่ยงพลันสั่นเศร้ามีความเป็นไปได้ว่าหญิงสาวเบื้องหน้าเคยรู้จักกับเขามาก่อน ชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงรื้อค้นความทรงจำของตนอย่างบ้าคลั่งเขาต้องการรู้ให้ได้ว่าปรมาจารย์เป่ยเป็นคนรู้จักของเขาหรือไม่ เฉินเซี่ยงใช้ชีวิตมายาวนานมากและเขาก็มีความเกี่ยวพันกับผู้หญิงนับไม่ถ้วน เขาพยายามกับจิตวิญญาณอันทรงพลังของตนก็แล้วแต่ไม่อาจค้นพบเรื่องราวใดๆที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวเบื้องหน้า เจ้าหล่อนเป็นใครกันแน่ แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะมีความเกี่ยวพันกับหญิงสาวนับไม่ถ้วนแต่เขามั่นใจว่าตนเองสามารถจดจำหญิงสาวที่มีความสัมพันธ์อันดีกับตนได้ทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหญิงสาวที่งดงามเข้าขั้นเลอโฉมมันไม่มีทางเลยที่เขาจะหลงลืมหรือจดจำไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อไม่อาจระบุได้ว่าหญิงสาวเบื้องหน้าเป็นใครมาจากไหนเฉินเซี่ยงก็รู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ปรมาจารย์เป่ยหากท่านจะขอคนอื่นเปลี่ยนชื่ออย่างน้อยก็ควรให้เหตุผลที่ฟังขึ้นกว่านี้ เฒ่าแก่ร่างท้วมกล่าวขึ้นยามนี้เขากังวลว่าเฉินเซี่ยงจะปฏิเสธและมันจะเป็นการกระตุ้นให้ปรมาจารย์เป่ยลงมือ เฉินเซี่ยงที่ถูกข่มขู่ยังคงวางท่าทีสงบนิ่งเขาเพียงจ้องสบตาฝ่ายตรงข้ามและไม่คิดจะกล่าวอะไร เหตุผลของข้าเป็นสิ่งที่ฟังขึ้นแต่ข้าไม่ต้องการให้รายละเอียดไปมากกว่าเอาเป็นว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะไม่สามารถใช้ชื่อเฉินเซี่ยงได้ ปรมาจารย์เป่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำพี่สาวเรื่องนี้ถือว่าลำบากพอควรปัจจุบันชื่อเสียงของข้าค่อนข้างโด่งดัง และคาดว่าในไม่ช้าผู้คนจะรู้จักนามนี้ไปทั่วทั้งอาณาเขตชั้นเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหากท่านไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมข้าก็ต้องขอปฏิเสธ หมายความว่าเจ้าอยากลองดีกับข้า ปรมาจารย์เป่ยเอ่ยถามพร้อมอัญเชิญกระบี่สีขาวเงิน ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะคิดอย่างไร เฉินเซี่ยงหัวเราะเย้ยหยันแต่ส่วนตัวข้าคิดว่าท่านไม่กล้าลงมือเพราะข้ารู้สึกว่าท่านคุยโวในเรื่องที่สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญหวังเซียนได้ ได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเฒ่าแก่ร่างท้วมก็แทบหยุดหายใจเนื่องจากจิตสังหารของปรมาจารย์เป่ยได้ปรากฏเด่นชัด ปรมาจารย์เป่ยหรี่ตาแคบและยังไม่เคลื่อนไหวเฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวต่ออีกว่าพี่สาวพวกเรากำลังเจรจาธุรกิจอยู่ไม่ใช่หรือ ฉะนั้นมาคุยกันอย่างมีเหตุผลจะดีกว่า เหตุผลของข้าก็คือคนสำคัญของข้ามีชื่อว่าเฉินเซี่ยง ดังนั้นข้าจึงไม่อนุญาตให้เจ้าหรือคนอื่นๆใช้ชื่อนี้ นางกล่าว ปรมาจารย์เป่ยก็สมควรใช้แซ่เป่ยงั้นสินะเจ้ามีชื่อจริงว่าอะไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามจู่ๆเขาก็ฉุกคิดถึงใครบางคน ข้าจะไม่บอกชื่อจริงแก่เจ้าและไม่ว่าอย่างไรวันนี้เจ้าจะต้องเปลี่ยนชื่อ นางกล่าว ยามนี้คิ้วของเฉินเซี่ยงขมวดแน่นแทบจะพันกันเขาพยายามนึกตรองเกี่ยวกับหญิงสาวที่ใช้แซ่เป่ยและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาซึ่งก็เป่ยยุยุเป่ยสื่อเชียนและเป่ยซิง เกี่ยวกับเป่ยซิงนางเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกับเหยียนซือหลานและครั้งที่เฉินเซี่ยงหลับหลับหนับหนักกับซือหลานนางก็ได้บอกกับเขาว่าเป่ยซิงไม่ได้อยู่ในดินแดนร้อยบุปผา หากเป่ยซิงไม่ได้อยู่ในมหาดินแดนท้าพิภพก็มีความเป็นไปได้ว่าเป่ยซิงจะอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียนซึ่งเฉินเซี่ยงกำลังคาดหวังว่าจะได้พบนาง แน่นอนว่าหญิงสาวเบื้องหน้าไม่ใช่เป่ยซิงแต่เฉินเซี่ยงพบจุดเชื่อมโยงจากเรื่องราวของเป่ยซิง เป่ยซิงเป็นเชื้อสายพยัคฆ์ขาวและเมื่อครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงเด็กสาวตัวน้อย เป่ยเจินเจิน ในอดีตเขาได้ช่วยชีวิตพยัคฆ์ขาวตัวต้วนยามนั้นหลงเสวียอีได้ตั้งชื่อเพี้ยนเพี้ยนให้กับพยัคฆ์ขาวตนนั้นแต่ท้ายที่สุดเฉินเซี่ยงได้ตั้งชื่อว่าเป่ยเจินเจินตามชื่อของเป่ยยู่ยู่ ในระยะแรกพยัคฆ์ขาวตัวน้อยยังไม่สามารถผันกายได้แต่หลังจากที่ตระกูลพยัคฆ์ขาวเข้ามารับช่วงต่อนางก็สามารถผันกายเป็นเด็กสาวในที่สุด สำหรับการล่ำลากับเฉินเซี่ยงเป็นครั้งสุดท้ายเด็กสาวนางนั้นได้ร้องให้ฟูมฟายใจแทบขาดและหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่รู้ความเป็นไปของนางอีกเลย ครั้งสุดท้ายที่เฉินเซี่ยงได้เห็นเป่ยเจินเจินนางยังเป็นเพียงเด็กสาวเท่านั้นและหากนางเติบโตกลายเป็นหญิงสาวมันก็ควรมีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถจดจำได้ หรือจะเป็นไปได้ว่าโฉมงามเบื้องหน้าก็คือเด็กสาวคนนั้น ในขณะนั้นเองก็ได้มีสองชายชราปรากฏตัวขึ้น ชายชราทั้งสองมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากหนึ่งในนั้นมีหลักฐานพลังในขอบเขตหวังเซียนและอีกหนึ่งมีหลักฐานพลังในขอบเขตจุนเซียน คุ้มกันนายน้อยเฉินและจับตัวหญิงคนนั้นเอาไว้ เท่าแก่โรงเตี๊ยมเร่งกล่าว ปรากฏว่าชายชราทั้งสองเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เท่าแก่เรียกตัวเข้ามาระงับเหตุ ด้วยความไม่คาดคิดว่าโรงเตี๊ยมวังมังกรจะซ่อนตัวผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเอาไว้เฉินเซี่ยงจึงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย เมื่อเท่าแก่โรงเตี๊ยมสั่งการสองชายชราจึงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ช้าก่อน เฉินเซี่ยงเร่งตะโกนทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด อย่าบังคับให้ข้าไม่มีทางเลือก ปรมาจารย์เป่ยฉักถอยออกมารักษาระยะห่างครั้นจึงประตูอำนาจพลังผสานเข้ากับเล่มกระบี่สีขาวเงิน สองชายชราหยุดชะงักเล็กน้อยเป็นเพราะอำนาจพลังของปรมาจารย์เป่ยค่อนข้างหนักหน่วงแต่ทว่าทั้งสองไม่ได้คิดจะถอยหนี ปรมาจารย์เป่ยประตูอีกครั้งโดยทวีคูณความรุนแรงพร้อมกับมีจิตสังหารพลุ่งพล่าน เสี่ยวเจินเจินจงหยุด เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้นซึ่งมันทำให้โฉมงามชะงักงันราวกับถูกฟ้าผ่า ในขณะนั้นสองชายชราเตรียมจะเคลื่อนไหวเฉินเซี่ยงที่สังเกตเห็นจึงอัญเชิญกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตพร้อมก้าวออกมาขวางชายทั้งสอง อำนาจพลังจากกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตทำให้สองชายชรารู้สึกประหลาดใจอย่างลับๆแต่พวกเขาไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับความเป็นมาของกระบี่เล่มนี้เพราะเข้าใจว่าเฉินเซี่ยงสมควรได้รับมาจากตำหนักมนตรา ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็นำกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตเข้าเก็บก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าอันที่จริงข้ารู้จักพี่สาวนางนี้ ผู้เฒ่าทั้งสองข้าต้องขออภัยที่เรียกพวกท่านออกมาอย่างกระทันหัน เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมกล่าวไปยังสองชายชราก่อนจะเป่าปากด้วยความโล่งอก ไม่เป็นไร หนึ่งในชายชรากล่าวทั้งสองวางตัวอย่างสุภาพโดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าเฉินเซี่ยง เป็นเพราะเล่มกระบี่ของเฉินเซี่ยงทำให้ทั้งสองรู้สึกหวั่นเกรง แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการเปิดเผยกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตเพราะต้องไม่ลืมว่าเขากล้าที่จะเปิดเผยชื่อจริงของตนในอาณาเขตชั้นเซียน เฒ่าแก่ขอข้าพูดคุยกับปรมาจารย์เป่ยเป็นการส่วนตัว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แม้เฒ่าแก่จะไม่อยากเชื่อว่าเฉินเซี่ยงรู้จักกับปรมาจารย์เป่ยมาก่อน แต่เมื่อเขาหันมองไปยังปรมาจารย์เป่ยเขาก็รู้สึกว่ามันอาจเป็นเรื่องจริงเนื่องจากแววตาของนางส่องประกายราวกับกำลังตื้นตันใจในเรื่องบางอย่าง เฒ่าแก่พยักหน้าครั้นจึงจากไปพร้อมกับสองชายชรา พี่ชาย ปรมาจารย์เป่ยปล่อยโฮ นางวิ่งตรงเข้ามากอดเฉินเซี่ยงไว้อย่างแนบแน่น และแล้วภาพเหตุการณ์ที่เฉินเซี่ยงกอดลาเด็กสาวในครั้งอดีตจึงปรากฏขึ้นซ้อนทับภาพเหตุการณ์ในปัจจุบัน ครั้งที่ได้ยินเฉินเซี่ยงตะโกนห้ามปรามนางยังไม่อยากเชื่อเสียทีเดียวแต่หลังจากกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตถูกอัญเชิญออกมา นางก็มั่นใจอย่างที่สุดว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้าก็คือเฉินเซี่ยงตัวจริง เจินเจินข้าต้องขอโทษที่จดจำเจ้าไม่ได้ตั้งแต่แรก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพลางลูบหลังนางปัจจุบันเจ้างดงามเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังสูงกว่าข้าแล้ว เป่ยเจินเจินเช็ดน้ำตาก่อนจะหัวเราะอย่างมีความสุขยามนี้สีหน้าของนางแสดงออกอย่างอ่อนโยน พี่ชายข้าเชื่ออยู่เสมอว่าท่านยังมีชีวิต เป่ยเจินเจินกล่าวหลายปีที่ผ่านมาเมื่อข้าได้ยินว่าใครใช้ชื่อว่าเฉินเซี่ยงข้าจะตามไปหาใครคนนั้นทันทีแต่แล้วข้าก็ต้องผิดหวังอยู่เรื่อยไป อย่างไรก็ตามยามนี้ความพยายามของข้าเป็นผลสำเร็จแล้ว เป่ยเจินเจินยิ้มและกอดแขนเฉินเซี่ยง เจินเจินปัจจุบันเจ้าดูเป็นคนโหดเหี้ยมทีเดียวเมื่อครู่เจ้าไม่ได้คิดจะฆ่าข้าจริงๆใช่ไหม เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม พี่ชายข้าแค่ต้องการทำให้ท่านหวาดกลัวเท่านั้นอันที่จริงข้าไม่ได้อยากบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนชื่อแต่ปัจจุบันชื่อเสียงของเฉินเซี่ยงแห่งนิกายต้ากวนถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆและข้าไม่ต้องการให้มีใครมาแทนที่เฉินเซี่ยงผู้เป็นพี่ชายของข้า เป่ยเจินเจินกล่าวด้วยสีหน้ารู้สึกผิด เรื่องนั้นช่างมันเถอะปัจจุบันพวกเราได้กลับมาพบกันแล้วและมันคือเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับหยิกแก้มเป่ยเจินเจินปัจจุบันข้าค่อนข้างอ่อนแอ ฉะนั้นเจ้าจะต้องคอยรับรองความปลอดภัยให้แก่ข้า พี่ชายข้าจะคุ้มกันท่านตราบจนชั่วชีวิตโดยไม่ขอรับมุกนภาและหากท่านขาดแคลนมุกนภาข้าก็ยินดีแบ่งปันให้กับท่านกล่าวจบเป่ยเจินเจินก็หยิกแก้มเฉินเซี่ยงพี่ชายเมื่อท่านอยู่ในรูปลักษณ์เด็กหนุ่มท่านดูน่ารักทีเดียว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ